สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Channel Gingerhair แบบด่วนๆนะครับ วันนี้นะครับ โน้ต Patch ของ 1.15 นะครับ ออกมาก่อนแล้ว หลายๆคน ตั้งคำถามว่า เอ้ย แล้ว patch มันจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาโน้ต patch ออกมานะครับแบบ Official นะ patch จะห่างไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ อาจจะนานกว่านั้นนะ แต่ก็ Plarium ปกติก็จะ delay patch จากโน้ตเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเตรียมคาดหวัง patch กันในช่วงต้นเดือนนะ พฤษภาคมได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยอย่างแรกที่เห็นอยู่บนหน้าจอก็คือเราได้ของแจกอีกแล้วนะครับก็นะดีใจกับทุกคนด้วยแล้วก็ใช้ทรัพยากรกันให้คุ้มนะครับอันไหน delay การรับได้ก็ดีมากนะเพราะว่า patch หน้าเข้าเนี่ยนะอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างให้ทำนะครับ ก็เดี๋ยว ดูกันแล้วกันว่า เราจะมีอะไรบ้างใน patch 1.15 นะครับโน้ต patch ออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยแล้วกันเนาะ อุ้ยเลื่อนลงมาเยอะไปหน่อยนะครับ ก็นะ หัวข้อหลักๆในการเปลี่ยนของ 1.15 เนี่ยนะผมมองว่ามันยังคล้ายๆกับ 1.14 อยู่เหมือนเดิมก็คือเป็นเรื่อง quality of life นะครับ ก็คือ เป็นเรื่อง นั่นแหละคุณภาพการใช้ชีวิตในเกมนะหลายๆเกมมักจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ เรื่องของ Raid Shadow Legends เนี่ยนะ พูดถึง quality of life ที่สำคัญที่สุดและยังไม่ได้รับการแก้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Clan Boss นะครับหลายๆ clan เนี่ยที่เริ่มนะครับมีผู้เล่นเก่งๆ ในระดับเดียวกันหลายๆคนเนี่ยน่าจะเริ่มประสบปัญหาแล้วว่า เฮ้ย ตีบอสไม่ทัน เฮ้ย damage เราเนี่ยถึงนะ หีบสุดท้ายของ Ultra Nightmare หีบสุดท้ายของ Nightmare หรือ Brutal หรือ Hard แต่ว่า บอสมันตายก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันวิธีการแก้เนี่ยมีคนเสนอกันมานานมากแล้วนะครับ และในที่สุดนะใน patch 1.15 เนี่ยวิธีการแก้เนี้ยก็จะได้รับการ execute ได้รับการเอามาใช้จริงแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่บอสตายนะครับบอสจะกลายเป็นอมตะนะครับ หลังจากนั้นเราจะตีไปได้เรื่อยๆ หลังจากนั้นเราจะตีไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ damage หลังจากนั้นก็ยังจะนับอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเราจะไม่ได้หีบที่เราต้องการนะเราก็ตีซ้ำไปได้เลยนะครับ ปกติเอ้ยตีไป2 key สมมุติ Nightmare แล้วกันนะครับ ต้องการประมาณ 39 ล้านกว่าๆนะ เราตีไป2 key ได้ 38 เราต้องมาซ้ำ key ที่ 3 แต่ว่าเอ้ยบอสตายไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ ซ้ำ key ต่อไปได้ ทีนี้ผลพลอยได้หรือว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากการปรับตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผลลัพธ์หลังจากการปรับตรงนี้ก็จะเกิดขึ้น clan ที่เป็น clan ระดับ top top ของโลกนะพลัง clan ก็จะสูงมากขึ้นไปอีก เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าหลาย ๆ clan นะครับมีการ จำกัดสมาชิกนะครับว่าเฮ้ยเก่งไปไม่รับ เพราะว่าสมาชิกเก่ง ๆ เรามีพอแล้วนะครับclan แม้แต่ clan ในไทยเองก็เหมือนกันนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นการ recruit คนกันหนักหน่วงมากนะครับก็ผมเองก็ยัง recruit อยู่นะครับสำหรับ คนที่ยังตี Nightmare Ultra Nightmare Brutal นะครับผมรับหมดเลยนะครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาแล้วกันเนาะ <laughs> แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญของคลิปนี้นะครับก็นะระบบ Clan Boss อย่างแรกที่จะเปลี่ยนนะครับ ต่อมาครับแล้วก็gap level นะครับหรือว่าthreshold ของ level เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะนานมากแล้วนะตั้งแต่เกม Raid Shadow Legends เปิดมานะครับ gap level มันอยู่ที่ 60 ไม่เคยเพิ่มเลยนะครับตอนนี้นะ 1.15 ผ่านไป 1 ปีกว่าๆมันเพิ่มแล้วนะครับเป็น 65 70 75 80 85 90 95 และ 100 ทำไมต้องพูดทีละ5 level ก็เพราะว่านะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปนะดูตรงprogression reward นะครับของตัวเกมเองเนี่ยนะ มันจะแจกทุก5เลเวลนะครับของรางวัล ซึ่งนะเลเวลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็แปลว่ามันแจกเพิ่มขึ้นนะมันแจกเพิ่มขึ้นด้วย ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะได้รางวัลหรือว่าใกล้ นะที่จะได้รางวัลแล้วนะถามว่า เอ้ย จริงๆก็คลิปมันออกมานานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคงรู้กันหมดแล้วเฮ้ยเลเวลเพิ่มขึ้นแล้ว max energy เพิ่มขึ้นไหมพลังงานเต็มสูงสุดเพิ่มขึ้นไหมไม่เพิ่มนะครับไม่เพิ่ม ก็น่าจะเป็นเหตุผลทางด้าน ธุรกิจนะครับก็ถ้า gap energy เพิ่มขึ้นแน่นอนว่า ความอยากในการเติม energy อาจจะน้อยลงเนาะความอยากในการเติม energy อาจจะน้อยลงเพราะว่าเติมครั้งหนึ่งมันได้เยอะกว่าเดิมนะก็กำไรอาจจะน้อยลงนะก็อย่างน้อยก็เพิ่ม gap level มาเอาเพิ่มของที่เราได้ฟรีก็คิดว่าดีกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเนาะคิดว่าดีกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแล้วกันนะครับทัวร์นาเมนต์นะครับใน patch หน้าเนี่ยจะมีทัวร์นาเมนต์ใหม่แบบใหม่เอี่ยมเลยนะ1ทัวร์นาเมนต์แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์คอนเซปต์ใหม่อีก 1 แบบนะครับทัวร์นาเมนต์ใหม่สุดๆเลยซึ่งไม่เคยมีมาก่อนก็คือ Arena Tournament นะครับก็แน่นอนแหละ Arena มันตายตัวอยู่แล้วว่าให้เราทำอะไร ก็คือให้สู้ใน Arena เนาะแต่ว่านะครับ rank จะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะเพราะฉะนั้นเราเห็นความแตกต่างอยู่แล้วเวลาเป็น dungeon นะครับ ทัวร์นาเมนต์ dungeon กับ event dungeon มันจะต่างกัน event dungeon เนี่ยนะจะนับแค่เอ้ยได้ของได้แต้มถูกไหมครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยต้องบอกว่าเอ้ยต้องเป็นลงที่นี่เท่านั้น ลงที่นู่นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น Arena เนี่ยต่างกันเหมือนกัน หมายความว่าอะไร event Arena ปกติจะได้คะแนนนะครับตาม medal ที่ได้นะ แต่ว่า พอเป็นทัวร์นาเมนต์ปุ๊บมันจะนับตามจำนวนครั้งนะครับนับจำนวนครั้ง ที่ชนะเท่านั้นโอเคปะนับตามจำนวนครั้งที่ชนะเพราะงั้นไม่ว่าจะ rank ต่ำ rank สูง ขอแค่ลงบ่อยๆ ชนะบ่อยๆ ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคะแนนในทัวร์นาเมนต์นะแล้วก็ mark ไว้นิดนึงว่า patch เข้าแล้วเนี่ยทัวร์นาเมนต์ไม่ได้เข้าเลยนะครับจะตามมาทีหลังเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าโอ้นะครับ deliver ไม่ได้แบบที่สัญญาไว้อีกแล้วไม่ใช่เนาะก็แค่เป็นเรื่องของตารางเวลานั่นแหละนะครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์แบบ มีเงื่อนไขก็คือคอนเซปต์ใหม่นั่นแหละนะครับก็คือปกติเนี่ยทัวร์นาเมนต์มันจะง่ายมากอย่างเช่นทัวร์นาเมนต์แมงมุมก็คือไปลงแมงมุมได้ของได้แต้มนะครับทัวร์นาเมนต์ Champion Chest หาตัวละคร หาตัวละครยังไงก็ได้ได้แต้มนะครับต่อไปเนี่ยในอนาคตจะมีทัวร์นาเมนต์ที่มีกฎเกณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ต้องลง dungeon นี้ด้วยแชมเปี้ยนที่เลเวลไม่เกินเท่านี้นะ ต้องลงแชมเปี้ยนนู้นด้วยแชมเปี้ยนที่มาจากเผ่าเดียวกันเท่านั้นนะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะมาพร้อมกับทัวร์นาเมนต์เองนะ ก็คือให้รู้กันไว้ว่า โอเค ต่อไปมันจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น อาจจะสำคัญขึ้นที่อาจจะต้องพัฒนาแชมเปี้ยนของหลาย ๆ เผ่าขึ้นมาเพื่อฟาร์มทัวร์นาเมนต์แต่ว่านั่นแหละ ลองไปดูรางวัลกันก่อนว่ามันคุ้มค่าไหมเนาะ เรื่องทัวร์นาเมนต์จบไปนะครับ Champion Rebalance นะครับ แล้วก็ bug สำหรับ patch นี้ผมเชื่อว่านะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่การปรับใหญ่ขนาด 1.14 1.14 เนี่ยนะ เราเห็นการชุบชีวิตมาเชเลตนะครับ คือเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมาก ๆ เลยนะสำหรับ patch นี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการ bug fix bug ปกติมากกว่านะครับ Skull Lord วาเกลนะครับ ตัวที่เราเพิ่ง fill มานะ ตอนนี้เนี่ยจะสามารถลด Max HP ของศัตรูที่มี shield อยู่ได้แล้วนะครับ สามารถเอ้ยลด Max HP อะไรสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับ Skull Lord วาเกลนะครับ Skull Lord วาเกลเนี่ย passive ของมันเนี่ยมีอยู่ว่านะครับ ถ้าโดนโจมตีเข้ามานะถ้าโดนโจมตีเข้ามาเดี๋ยวเราเปิดวาเกลให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าโดนโจมตีเข้ามานะจะลด Max HP ของตัวที่โจมตีเข้ามา 5%นะครับปรากฏว่าพอเอาไปลองใช้จริงแล้วนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี shield เนี่ยมันไม่ลดนะ เพราะฉะนั้น patch หน้าก็จะลดแบบปกตินะครับฟูชานฮาวนะครับ จะโชว์ stat ใน damage based on มาดูว่าฟูชานฮาวนะครับ ปกติไม่โชว์หรือเปล่านะไม่โชว์นะครับ ปกติไม่โชว์ว่า damage base ตามอะไร แต่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ว่ามัน base ตาม attack ถูกไหม <laughs> มาเป็นตัว attack อะนะครับ ไม่น่ายากไม่น่ายาก แต่ว่านั่นแหละนะครับ มันก็เป็นเรื่องของ visual เนาะก็ให้เห็นกันจะได้เข้าใจชัดเจนนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปนี้นะครับ จะคูณโอ้ multiplicative with other similar effect นะครับ โอเค เดี๋ยวขอมาดูแต่ละ skill ก่อนแล้วกันนะครับ Curse Hold ของ Richtoff Curse Hold อือฮึอือฮึนะครับ คือต่อไปเนี่ย การแรงขึ้นของ skill เนี่ยนะ จะไม่เป็นแบบ additive แล้ว additive คืออะไรนะครับ ก็คือการบวกเข้าไป เช่นนะ ผมมีคลิปที่พูดถึง AM หรือว่าความแรงของ skill ถูกปะนะครับ เลขที่ยกตัวอย่างมาบ่อยคือ 350%นะครับต่อไปนี้มันจะคูณเพิ่มเข้าไป หมายความว่าถ้ามันแรงขึ้น 20%มันก็จะเป็น 350 บวกกับ 20%ของ 350 ก็คือแบบปกติ ซึ่งตอนนี้มันบวกอยู่ หมายความว่าไอ้ที่เขียนว่าบวก20%เนี่ยมันแค่เอาบวกเพิ่มเข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วมันจะดูเยอะไหมครับ ไม่เยอะนะ เพราะว่าสมมตินะ สมมติว่า skill นี้แรง 350%แล้วเงื่อนไขครบนะครับ เงื่อนไขครบก็คือมีพิษ 5 stack แรงขึ้น 100% 350 กลายเป็นแค่ 450 ซึ่งตามความตั้งใจจริงๆ มันไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น patch หน้าจากเดิมนะ 350 ไม่ใช่เลขจริงนะครับ สมมติ 350 เป็น 450 จากเดิมนะ patch หน้า 350 กลายเป็น 700 นะครับ ก็นะแรงขึ้นมากๆเลยก็น่าสนใจไหมน่าสนใจนะครับ แล้วก็ทุกตัวที่มีชื่ออยู่ในนี้นะครับ ก็ Curse Hold ของ Richtoff King Slayer ของ Elder Skark นะครับ Ethereal Way ของ Duchess Series 2 นะครับ Shroud of Winter ของIce Crusher Resolute Defense ของ Vala Spurn Oblivion ของ Rotos แล้วก็ Battle Brother ของ Towering Titan ที่น่าสนใจเนี่ยผมมองว่าเป็นSpurn Oblivion ของ Rotos นะครับ เพราะว่ามันแรงมากอยู่แล้วนะ ถ้ามันเปลี่ยนจาก additive เป็น multiplicative เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะแรงขึ้นมาก ๆ เลยปะนะ Spurn Oblivion อ๋อ โอเค ปรากฏว่าอันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ skill ทำ damage นะ ผมจำผิด Spurn Oblivion นี่เป็น skill ลด damage นะครับ ก็ลด damage เมื่อก่อนบวกเข้าไปเลย 15%โอ้โกงพอสมควรนะ ลด damage จากบอส5 15%นะครับถ้ามีซิฟี่ลด 30%เมื่อก่อนบวกเข้าไปอ๋อค่อนข้างโกง พอกลายเป็นmultiplicative หรือว่าคูณเข้าไปจากเดิม ก็ไม่โกงเท่าไหร่นะสำหรับบาง skill บางตัวเนี่ย แทนที่จะกลายเป็นการ buff นะ ดูกลายเป็นการ nerf นิดๆ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าใน dungeon โรทอสจะอ่อนลงนะโทษทีนะครับ เสียงไม่ค่อยดีโทษทีนะครับโรทอสจะอ่อนลง แต่นั่นแหละไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆ ต่อให้มันรับ damage ได้น้อยลงนะครับมันก็ max HP สูงมากอยู่แล้วจน max HP สูงมากอยู่แล้วจนไม่เข้าเลือดมันอยู่แล้วนะครับนะมาดูการเปลี่ยนแปลงจิปาถะบ้างนะเปลี่ยนแปลงจิปาถะก็คือต่อไปนี้นะครับใน tavern เนี่ยเราจะสามารถล็อกตัวละครได้แล้วปกติเนี่ยนะปกติเราจะต้องไปล็อกในหน้าหลักนะครับ เราจะต้องไปล็อกในหน้าตัวละครหลัก ซึ่งน่ารำคาญมากเพราะบางตัวละครเราล็อกไว้ถูกป่ะเสร็จปุ๊บเอ้ยเราจะสังเวยตัวนี้นะครับเราใช้ตัวนี้เป็นอาหาร เราต้องกดกลับไปที่หน้า champion vault นะครับแล้วก็ไปปลดล็อก แล้วก็กลับมาที่ tavern ใหม่ต่อไปนี้นะครับเราจะสามารถทำได้ในหน้า tavern เลยนะครับแล้วก็ต่อไปนี้นะครับเครื่องประดับที่เรา drop ไม่ว่าจาก dungeon หรือว่าจากแคมเปญนะครับเราจะสามารถขายได้ทันทีเหมือนกับของชิ้นอื่นๆเลยนะครับแล้วก็โอ้ผมพลาดอันแรกไปนะสำคัญสุดเลยมั้งนะครับต่อจากนี้นะครับรางวัลของ Gold 4 Arena Tier นะครับจะ buff แบบเห็นได้ชัดนะ significant buff คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะ buff นะครับคืออย่างแรกที่เพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องของจำนวนนะครับปกติรางวัลของ Gold 4เนี่ยมันจะประมาณ 5 ชิ้นนะครับบางคนบอกเฮ้ยได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าบางทีเป็น brew หรือว่าเป็นเบียร์นะครับมันอันนั้นมันนับเป็นอันเดียวนะอันนั้นมันนับเป็นอันเดียวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ยกตัวอย่างให้ดูแป๊บเดียวนะครับ ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะโก4เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะเพราะว่าเชื่อหรือไม่ก็ตามผู้เล่นส่วนมากในเกมนี้นะครับก็อยู่ใน rank Gold 4กันนะเพราะฉะนั้นรางวัลน่าจะเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างของ Platinum แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Platinum เห็นได้ว่าไหมฮะ ของมัน 6 ดาวทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ต่ำสุดคือ Epic นะ มีหินม่วง มีเพชรนะครับ บางหนังสือ บางอาทิตย์มีหนังสือ มีหินทอง มีนะหนังสือต่ำสุด ผมไม่เคยเห็น rare นานมากแล้วนะ อันนี้คือตัวอย่างของ Platinum แต่ tier หนึ่งต่ำลงไปนะครับ ก็คือโก4รางวัลห่วยกว่ากันมาก เพราะฉะนั้น patch หน้านะครับ buff เพิ่มจำนวนขึ้นมานะครับ ก็แน่นอนว่าน่าจะรู้สึกดีใจกันมากขึ้นสำหรับคนที่อยู่โก4ก็คือผู้เล่นส่วนมากของเกมนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ เครื่องประดับจะกลายมาเป็นรางวัลของทัวร์นาเมนต์บางทัวร์นาเมนต์แล้วด้วยนะครับ ปกติไม่มีเนาะมีแต่เป็นartifact นะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนเนี่ย ต่อไปนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายนะ จะมีเครื่องหมาย mark ไว้ว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยใช้ฟิวชั่นนะครับ ใช้ฟิวชั่นนะ เห็นไหมมันจะเป็นเครื่องหมายเล็กๆตรงกลางนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะ ไอ้สีฟ้าๆหมุนๆเนี่ยนะครับ แปลว่าไอ้ตัวนี้มันเอาไว้ใช้ฟิวชั่นนะ เวลาจะ sacrifice หรือว่าเวลาจะกินเนี่ย ก็จะรู้ก่อนว่า เอ้ย อย่านะ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ โอเคเนาะ ก็สะดวกกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ แล้วก็เวลาเรา auto battle นะครับ หรือเวลาเราลง dungeon แบบปกติก็ช่างนะ แล้วเรา drop artifact ใหม่มา แต่ว่าบังเอิญคลังเราเต็มละ 700 เต็ม 700 เลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถ sell artifact ใหม่นั้นได้ มันจะเด้งเข้าไปใน inbox ก่อน เราต้องไปกดรับก่อนถึงจะขายได้ถูกไหมครับ หลังจากนี้ไม่ต้องละนะ เราสามารถขายในหน้านั้นได้เลยเนาะ แล้วก็ Improve UI for the Arena Chest นะครับUser Interface ของ Arena Chest ก็ได้รับการปรับปรุงอัปเดต Platinum Tier Matchmaking โอเคนะครับ แล้วต่อไปนี้นะ Platinum Rank น่าจะสนุกขึ้นนะครับ Platinum Rank น่าจะสนุกขึ้นหมายความว่าอะไรนะครับ ต่อไปนี้ Matchmaking หรือว่าการจัดคู่เนี่ย เวลาการเลือกเป้าหมายที่เราจะต้องสู้เนี่ยนะครับ จะไม่จัดตามคะแนนอีกต่อไปแล้ว ปกติมันจะตัดตามคะแนนก็คือ บวก 150 ลบ 150 นะครับ ก็คืออันนี้สำหรับ Platinum นะ หรือว่า rank อื่นมันก็ใช้หลักการเดียวกันแหละ แต่ว่าพอ rank อื่นคนมันเยอะนะ มันก็เลย ไม่มีใครพูดถึงมาก แต่สำหรับ Platinum มันมีคนแค่ 300นึกออกไหมครับ แล้วก็ การปรับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ ต่อไปเนี้ยสำหรับที่1นะครับ ก็จะเห็นที่ 2 ที่ 3 ได้นะ ที่ 5 ก็จะเห็นที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 ได้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ การโกง rank Platinum นะครับ ซึ่งคนกำลังนิยมทำกันมากๆ แก้ไปแล้วก็ไม่สนใจไม่เลิกทำนะครับ patch นี้น่าจะได้รับผลกระทบอย่างแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Platinum กันแล้วกันว่า ที่ผมพูดถึงมันคืออะไรนะครับ นะ เสียดายคนนี้เขาก็เก่งจริงนะไม่น่าจำเป็นจะต้องโกงขึ้นไปเพื่อได้ที่ 1 แต่ช่างมันเถอะนะครับ เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็คือนะครับที่ Swift นะครับห่างจากที่ 1 อยู่ 5,000 แต้ม ไม่มีทางที่ T Swift จะเจอที่ 1 ได้เลย เหตุผลเป็นเพราะว่าแต้มมันห่างกันเกิน 150 แต้มนะครับ เวลาเขา reset ใน arena เนี่ยนะ reset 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 ไปเรื่อยๆ เขาจะไม่เจอที่1นะครับเป็นความที่1เนี่ยจะ invincible ไม่มีใครมาโจมตีได้ และเขาก็โจมตีใครไม่ได้ เพราะแต้มมันห่างกันเกินไป หลังจาก patch 1.15 นะครับ มันจะเรียงตามที่แทน หมายความว่า ถ้าลำดับห่างกันไม่มากจนเกินไป เราจะมีโอกาสเห็นที่ 1 ได้ตลอด หมายความว่าต่อให้แต้มนำไป 5,000 แต้ม ก็ยังสามารถโดนโจมตีได้ แล้วก็ยังสามารถโจมตีคนอื่นได้ เป็นข้อดีไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอแต้มห่างกันมากขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่าคนที่โจมตีที่ 1 ถ้าชนะนะครับ จะได้แต้มคืนเยอะมาก แล้วก็ที่ 1 จะเสียแต้มเยอะมาก ก็นั่นแหละ จะทำให้พวกโกงเพื่อให้อยู่ที่ 1 ใน Platinum ยากขึ้น ถามว่าเฮ้ยโกงไปทำไมเพื่ออยู่ในที่1 Platinum นะครับนะ ถ้าได้ที่1 Platinum แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ มันจะมีถ้วยอยู่ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะนับว่าเราเคยได้ที่ 1 กี่ครั้งแล้วนะ มันเป็นเรื่องของ visual แล้วก็เป็นเรื่องของ นะเวลาเล่นเราก็อยากจะให้มันมี คำยืนยันว่าเราเก่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนั่นแหละนะตอนนั้นจะปรับอาจจะไม่ได้กระทบกับผู้เล่นส่วนมากมาก แต่ก็รู้กันไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ user interface หลาย ๆ อย่างจะได้รับการปรับปรุงนะ ก็เดี๋ยว patch เข้าจริงแล้วเดี๋ยวก็มาต้องมาดูกันแล้วกันว่ายังไงบ้าง ส่วนแชมเปี้ยนที่จะ rebalance จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ไอ้พวก skill ที่จะเปลี่ยนตรงนี้นะ ยังไม่มี list เข้ามานะ ก็หวังว่ามันจะมีบ้าง จะมีปรับปรุงบางตัวบ้างนะ เพราะว่า เกมทั่วๆไปเนี่ยเดือนหนึ่งเขาก็จะมีการ buff nerf กันปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ Raid Shadow Legends เนี่ยตอนนี้มันเริ่มเป็นตารางมากขึ้นแล้วนะ แล้วก็หวังว่า จะมีแชมเปี้ยนที่รับการปรับปรุง buff skill บ้าง หรือบางตัว nerf skill บ้าง เข้ามาในตอน patch เข้ามาจริง ๆ อีกที เพราะว่านะหลาย ๆ patch เนี่ยที่เข้ามาต่อให้โน้ต patch เขียนว่ามีแค่นี้นะ มี 10 แต่จริง ๆ แล้ว 11 12 อาจจะตามมาอีกได้อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ก็นะวันนี้ patch 1.15 หลัก ๆ คร่าว ๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ มีใครสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาแล้วกัน แล้วก็ รอ patch เข้าจริงนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาใหม่อีกรอบ วันนี้ลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe Channel กันด้วยจะเป็นประโยชน์กับผมมาก วันนี้สวัสดีครับ